ขาตั้งกล้อง คิดว่าน่าจะเป็น คิว หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ ขอคืนเงินนะคะ แจ้งว่าขาหักนะคะ ปกติเนี่ยสินค้าที่ส่งไปเนี่ย ร้านเราจะมีตรวจเช็คแล้วก็แปะวอยก่อนนำแพ็คนะคะ แล้วก็เป็นการนำส่งอะนะคะ ไม่แน่ใจว่าทางขนส่งได้ทำกระแทกแล้วมันหัก หักขนาดนั้นเลยหรือไม่นะคะ เพราะว่าปกติขาตั้งกล้องจะไม่หักแบบนั้นนะคะ โอเค เปิดข้างบนก็ได้แล้ว
我操！
อืม เนี่ยหักขนาดนี้เลย ปกติขาตั้งกล้อง
你这他们。
จะไม่เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ยังมีฝุ่นเกอะอยู่เลย แสดงว่าใช้งานแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งนะ มันไม่โฟกัส เนี่ยค่ะ แสดงว่าเอาไปตั้งที่ไหน แล้วก็ใช้งานแล้วนะคะ มีรอย มีฝุ่นที่ตัว อันเนี้ยเขาจะเรียก มันจะเป็นตัวตั้งที่ข้างล่างตรงเนี้ยค่ะ ได้รับไปวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวจะต้องให้ระบบตรวจสอบนะคะ อันนี้จะต้องมีเป็นการใช้งานไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แตกจน จนเป็นอย่างเงี้ย มัน มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าก่อนที่ร้านจะแพ็คเนี่ย ร้านจะต้องเป็นการแกะตัวขาตั้งตัวนี้ออกมานะคะ แล้วก็แปะวอย แล้วก็นำส่ง โอเค